Again, I see it again. We're bringing this back to life.
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ในช่องโปรเตกอตบ้านะวันนี้ผมมาอัดคลิป Friday Night Funkin' นะทุกคนก็ ผมถ้าใครอยากได้ mod นี้ก็ mod นี้ชื่อว่า mod Imposter นะทุกคนก็ เดี๋ยวผมจะส่งไว้ที่จะทิ้งไว้ที่ description ให้ใครที่อยากได้ก็บอกกัน โอเค mod นี้น่าเล่นมากเลยทุกคนนี่เปิดมา mod นี่ผมว่าทำดีอยู่มี Discord ให้จอยด้วยนานๆทีจะเห็น หรืออาจจะมีแบบ mod อื่นเล่นโหมด hard ไปเลยไม่ต้องกลัวละ โหมด hard เลยละกัน มาแล้ว บุย หนูขออนุญาตเร่งเสียงให้คนดูฟัง เพลงโคตรลุ้น โอเคสวย ไม่มีพลาดครับ เมื่อกี้ผมตกใจไอ้เสียงจึกอยู่นะ ผมรู้ว่ามันฆ่าใคร เพลงโคตรมัน เกือบพลาดแล้วเมื่อกี้ ผมน่าจะพลาดไป2ตัว ถ้าจำไม่ผิดไม่ค่อยแน่ใจโอเค3ตัว โอ้ย5ตัว พลาด6ตัวแล้วอ่ะ แต่เพลงมันนะผมชอบ โหโหโห <laughs> mod Imposter ที่ผมเล่นโหมด hard เพราะว่าน่าจะพอไหวแหละผมผ่าน Midnight Mass มาแล้วอ่ะ มันมี mod พวกวิตตี้อะไรนะผมยังไม่ผ่านเลยพยายามเล่นอยู่ยังไม่ผ่าน โหเพลงนานเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่แป๊บเดียวนะนานนะ นานใช้ได้เลยเพลง จบยังเนี่ย นานเกิน เอ้า girlfriend เฮ้ยมันยิง girlfriend เรียบร้อย girlfriend กลายเป็นผีไปแล้ว ลนยูเน็ตเช็ด
Three, two, one, go!
สู้ไม่ได้ร้อง สู้ไม่ได้ร้องฆ่า girlfriend ทิ้ง มา เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะ จังหวะมา มือพลาดไปตัวหนึ่ง เฮ้ยมันเริ่มยากแล้วมันเริ่มยากแล้ว มันเริ่มยากแล้ว หืมหืมหืม เมื่อยละเมื่อยละ สวย นี่จบแล้วเหรอทำไมจบไวจังหรือว่ายังไม่จบยังไม่จบ เอาวะเอาวะเอาวะ ผมพลาดหลายตัวเมื่อกี้พลาด6ตัวน่ะ เมื่อกี้ผมลนทุกคนขอโทษ7ตัวละ ลนอีกแล้ว เรายังไม่แพ้ยังไม่แพ้ สวย รู้ว่าจะให้พักมาหน่อย เพลงจบแล้วครับ เฮ้ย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  โอเค หัวร้อนล่องล่อง เรากลายเป็นสีฟ้า girlfriend สีแดง สู้ไม่ไหวร้องร้องไปดิ เฮ้ยเพลงนี้ผมต้องเบาเสียงแล้วเหมือนจะดัง ดังจริงด้วยเริ่มดังอ่ะ เฮ้ยเอาวะ เอาวะเอาวะ ลุ้นลุ้นลุ้นอยู่ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ง่ายนะง่ายง่ายมาก โอ้ยโอ้ยไม่ง่ายละโอเคยังได้อยู่ได้อยู่ง่ายอยู่ง่ายอยู่ สวยได้อยู่พลาด4ตัวเอง โอ้ยมาไวเกิน ยังไม่ทันจะพักมือเลย เมื่อกี้ออกมาจะพักมือเลย พักมือวะหนึ่งไม่โอ้โห เพลงมานะโอ้ยมาอีกแล้วมันมาแบบ ผมแบบจะพักแล้วมันมา โอเค โอ้โห โอเคผมเล่นดีๆก่อนดีกว่าไม่มีเวลาพักอะ โหพา29ตัวผมไม่น่าพักเลย คืองงเป็นผีแล้วยังร้องเพลงต่อได้ถือไมค์ เอ้ยไอ้อันนั้นไมค์วิญญาณนี่หว่า ใช่ไหมวิญญาณไมค์แบบของจริงอะเหมือนถือไมค์กันหนึ่งมา โอ้ฟกอมตกไหมนะ ชอบผมชอบ mod นี้มาก ก็ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนก็ สำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคนก็เจอคลิปหน้า แล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกนะ หรืออยากให้ลองเล่น mod อะไรก็บอกนะ ถ้าเป็นพวก mod วิตตี้ผมไม่น่าไหวหรอก โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะทุกคนบุย คลิปหน้าจะมี Minecraft EP 8 ก็ได้ บุย